จะได้จะได้แนวตั้ง
อะไรแล้วป้าป้า
พ่อใหญ่เขาถ่ายแนวนอน เฮ้ยมันอยากเข้ากล้องเนาะ
เพิ่นยังค่อยว่าครับอันนี้ ที่อยู่ฝากป่าของไฟเขาเขียวก็คือกับอยู่หอแห่งโฮมเดียวกัน ตั้งแต่นี้บ่เหลียวแลหน้าต่อคือบ้านใหม่มาฟ้องขอบฟ้ามาบ้านพี่น้องเอ้ย ทางฝั่งประตูเงินประตูทอง เจ้าบ่าวนะครับก็ต้องมีน้ำใจนะครับ อย่างนี้อ้าวเห็นไหมประตูเงินแล้วก็ประตูทอง ยังไงก็ผ่านได้เจ้าบ่าวยังไงก็ผ่านได้ ขันหมาก อ่าที่นำมา วันนี้ เอาสัมภาษณ์จะว่าแพ้ ช่องเดียวเปิดก็ได้เนี่ยช่องเดียวเปิดก็ได้ เอา ขออนุญาตคนยาวขอ ยุติขอยุติ ขอยุติตรงนี้นะครับ กองยาวยุติได้เลยนะครับขอบคุณครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา ยาตายามี พระอาทิตย์ชัยศรี สวัสดี สิทธิลาโภ นะครับ ยามี พระอาทิตย์ชัยศรี สวัสดี สิทธิลาโภ นะโมพุทธายะ ตติยัมปิ อิติปิโสภะคะวา ยาตายามี พระอาทิตย์ชัยศรี สวัสดี สิทธิ ก็จะต้องนะครับ อ่าก็นะครับสวดใส่ในสักสามครั้งลูกสามครั้ง อืม อ่ะ ตอนนี้ อ่า ขออนุญาต เจ้าสาวสั่งมาสุนัขหนาว่า ก่อนที่เจ้าบ่าวจะเข้ามาสู่เรือนทดสอบความสามารถของเจ้าบ่าวดูว่า จำได้ไหม บ้านหลังนี้ เรือนหอหลังนี้ อยู่หมู่บ้านอะไรตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรบ้านเลขที่เท่าไหร่
ได้ตังค์เยอะเลย
เจ้าสาวถูกไหม โอ้วันนี้เจ้าสาวทำไมใจร้ายนักล่ะ จะให้เจ้าบ่าวทำอะไรครับ อ๋อเจ้าบ่าวร้องเพลงหนึ่งเพลงใช่ไหม เอาครับครับใช่เจ้าบ่าวตกลงครับเอาเพลงอะไรเอ่ย ได้ไหม หนึ่งเพลง ได้ครับ ไม่ได้บอกกล่าวเอาไว้เนาะ วันนี้เจ้าบ่าวมีความสามารถครับเออเก่งมากเลยทีเดียว หนึ่งท่อนอ้าวฟังสดๆนะพี่น้องเจ้าสาวอยู่ตรงไหนเอ่ยฟังให้ดีนะลูกถ้าหากเพราะก็บอกว่าเพราะถ้าไม่พอใจก็ไม่เอาบอกมาเลยแล้วหลวงพ่อจัดให้อ้าวฟังเพลงหนึ่งเพลงลูกหนึ่งท่อน
ได้โปรดมองกันตรงที่หัวใจเธอได้ไหมโปรดมองให้ลึกถึงข้างใน ฉันมีอะไรมากมายให้เธอหัวใจ ของเธอ รักษามันเอาไว้ หมด และหัวใจฉันยอมถวายให้เธอคนเดียว
เจ้าบ่าวพอใจ ในเพลงเมื่อเจ้าสาวเดินทางออกมาถึง อ่าสวยมากตามมาด้วยนะครับเจ้าสาวลงลูกแล้วก็กราบคุณพี่หนึ่งครั้งคุณพี่พนมมือขึ้นลูกอ่ากราบเลยลูกหนึ่งครั้งแบมือด้วยลูกแบมือด้วยอ่าประคองมือน้องลุกขึ้น บอกรักแล้วก็ต้องประคองอุ้มได้อุ้มเลย อ่าประคองลุกขึ้นเดินไปที่นะครับโต๊ะหมู่บูชาเพื่อจะได้กราบไหว้พระรัตนตรัยนะครับ สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ เจ้าบ่าวประคองมือเจ้าสาวลุกขึ้น เข้าสู่ พิธี สำหรับขันหมากขันเงินขันทอง วันแห่งความรักที่เธอทั้งสองได้ตัดสินใจ ร่วมเข้าสู่ป่าของเรานะครับคุณสาคริพล ครับ อินโพธรรมนะครับ อ่า เชิญขันหมากขันเงินขันทองเลยครับ เอาพอดอง มอบขันหมากนะครับเอาเข้าเกยกันเลยครับเอาเข้าไปใกล้ๆเอาเข้าเกยกันเลย ใกล้ๆเลย ความยิ่งใหญ่ นะครับมีลูกชายได้บวชมีลูกสาวได้เข้าสู่พิธีมงคลสมรส อ้าว ภาพแห่งประวัติศาสตร์จารึกไว้เลยนะครับครั้งหนึ่งในชีวิต วันนี้ นะครับสินสมรสเท่าไหร่ ยังไม่ทราบ สินสมรส ครับวันนี้มีมาทั้งเงินทั้งทองนะครับของที่มานะครับร่วม เอาเอาเขาเอาเขาเอาเข้าเกยกันเลยพอรองก็ไม่รองเอาเข้าเกยกันเลยเอาชนกันเลยนะครับอันนี้ ได้นิดนึงนะ นี่หมายถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับขอบพระคุณครับสำหรับเงินทองวันนี้นะครับมีมานะครับ